ไม่ว่าจะใกล้ หรือว่ากลาง หรือว่าไกลครับ แล้วจะเป็นยังไงครับถ้าใช้ปืนนี้กันทั้งตี้ครับ
เหี้ยมีคนหมั่นไส้มีคนหมั่นไส้อยู่ไหม
Hostile patrol.
เออเอา มันเอามันเพื่อนไม่ต้องยิงมันไม่ต้องยิงมันให้ฮอชาร์จ
Enemy helo.
เหรอ
เอาเลยเพื่อนเอาเลย
อ้าวลวกหมดสอง
เอาได้
ใช่เลยครับปืนที่จะมาแนะนำวันนี้ครับปืนสุดโกงณเวลานี้ครับ DMR-14 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาครับผมเชื่อว่าทุกคนคงรู้ถึงความน่ากลัวของปืนนี้กันเป็นอย่างดีครับ เพราะว่า90%ของผู้เล่นใน Warzone ตอนนี้ครับ
แค่นี้เองเนี่ย
ถือไอ้เจ้าปืน DMR-14 เป็นปืนหลักอย่างแน่นอนครับจากที่ผมครับไม่เคยคิดจะอยากจะแตะมันเลยนะครับโดนทุกวันทุกวันทุกวันครับจนหัวมันร้อนครับต้องเข้าร่วมสู่ด้านมืดครับ พอได้ลองจับมันครับก็เลยเข้าใจครับว่าทำไมปืนนี้ครับทุกคนถึงเอามาใช้ณตอนนี้ครับเพราะว่าทั้งแรงยิงก็เร็วปืนก็นิ่ง ทำไมจะไม่อยากใช้เลยครับยิงโดนหัวทีเดียวครับ170กว่า damage ยิงโดนตัวก็90กว่า damage ก็เลยเข้าใจครับว่าทำไมทุกคนต้องใช้ครับเพราะว่าถ้าไม่ใช้ก็จะกลายเป็นว่าเราเสียเปรียบชาวบ้านเขาครับพูดมาซะนานครับไม่รู้ว่าจะชมหรือจะด่าครับแต่ก็อีกไม่นานครับปืนนี้ต้องโดน nerf เป็นที่แน่นอนครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยลองหรือว่าไม่รู้จะแต่งปืนยังไงครับวันนี้ผมก็มีวิธีการแต่งปืน DMR-14 มาแนะนำกันครับแล้วก็มี gameplay ครับที่ผมใช้ปืน DMR-14 ครับมาให้ดูสักหนึ่งแมตช์ครับว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับไอ้ปืนโกงปืนนี้ดูแล้วรู้สึกยังไงกับปืนนี้หรือว่าเพื่อนๆมีความคิดยังไงก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาตามอ่านหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นปืนอะไรถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับเจ้าปืนนี้ครับ DMR-14 ครับ ชุดแต่งต่อไปนี้ครับเนื่องจากผมลองเล่นมาสักพักครับแล้วก็ลองแต่งไปแต่งมาครับก็รู้สึกว่าชุดนี้ที่ผมจะมาแนะนำครับเป็นชุดที่เข้ากับสไตล์การเล่นของผมมากที่สุดครับสำหรับใครที่ไม่รู้จะแต่งยังไงครับก็ลองเอาไปเป็นแนวทางได้ครับ อย่างแรกครับ Muzzle ครับก็เป็น Agency Silencer ครับสำหรับผมปลอกเก็บเสียงเพิ่ม Damage Range ครับ อย่างที่2ครับ Barrel ครับอันนี้ก็แต่งได้หลายแบบครับแล้วแต่สไตล์หลายๆคนเลยครับแต่ว่าส่วนตัวผมใช้เป็น 16.3 ไทเทเนียมครับเป็น Barrel ที่เพิ่ม Fire Rate เยอะที่สุดในบรรดาทั้งหมดครับข้อเสียเดียวครับก็คือลด Damage Range ครับแต่ว่าข้อเสียตรงนี้ครับก็ถูกแทนที่ด้วยความเร็วการลั่นกระสุนครับที่ทำให้ไม่รู้สึกถึงความต่างของ damage เลยครับ อย่างต่อมาครับ Under Barrel ครับ Under Barrel ครับผมใช้ Field Agent Foregrip ครับ Foregrip อันนี้ครับเพิ่มทั้ง Recoil Control แนวตั้งและแนวนอนครับเวลาเรายิงรัวๆครับปืนมันทั้งไม่ส่ายและไม่เด้งครับก็ทำให้ปืนนี้นิ่งขึ้นครับ สำหรับ ammunition ครับหรือว่าซองกระสุน ผมเลือกใช้เป็นตัวที่ 30 นัดธรรมดาครับ เนื่องจากแม็กนี้ครับไม่ทำให้ปืนยกขึ้นมาเล็งช้าเหมือนแม็กอื่นๆครับบางทีครับเราฉุกเฉินครับเจอศัตรูใกล้ๆครับเปลี่ยนปืนไม่ทันแม็กนี้ครับก็อาจจะทำให้ยกปืนเร็วขึ้นเอาไว้ยิงสู้ได้ครับ อย่างสุดท้ายครับก็ optic ครับส่วนตัวผมใช้ทั้งคูณ 3 และคูณ 4 ครับอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของทุกคนเลยครับอาจจะใช้คูณ 2 ก็ได้แล้วแต่ครับแต่ว่าส่วนตัวผมใช้คูณ 3 กับคูณ 4 ครับ เรื่องแบบของเป้าครับอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยครับถนัดแบบไหนใช้แบบนั้นเลยครับอันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนครับอันนี้เลือกได้ตามสบายเลยครับ แล้ววันนี้ครับแมตช์ที่มาให้ทุกคนได้ดูครับก็เป็นเครื่องพิสูจน์ครับว่าปืนนี้ครับมันค่อนข้างโกงเลยครับแล้วก็ช่วงท้ายของแมตช์ครับก็ เป็นปืนที่ทำให้หลาย ๆ สถานการณ์ครับมันง่ายขึ้นครับก็เดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงครับ
พูดใช้กระบองด้วย มีคนได้ไง
เฮ้ยมีคน
Online.
UAV entering the AO.
Enemy lost track of you.
แม่เอ้ย โอ้ยิงไม่ตายเหี้ย
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate has entered the Gulag. Surviving earns them redeployment.
มีภาพมาแล้วพี่
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
ตัวมีตัวหนึ่งนะ
โอ้โหซุปโตยิงผมอ่ะ
เออนั่นแหละ
สวยพี่
มีข้างหลังที่เราลงอีกที่หนึ่ง ตัวหนึ่งสองตัว
Walk it off.
ที่เราลงกันนะ
เสียหนึ่งนะ
Walk it off.
พี่ ผมเข้าห้องในก่อนเปิดประตูไม่เปิด ไม่มีใครต้อนรับเลย
Teammate has been cleared for redeployment.
เข้าห้องน้ำแทนก็ได้
Hold still. You're gonna be okay.
Your teammate got a proper sorting. Sending them home.
วันนี้หมด จริงไม่ได้ซื้อ UAV ไหมยัง
ยังพี่ผมไปซื้อ ที่บาสมา
Requesting recon.
UAV entering the AO.
ในพอร์ตมีสองตัวนะข้างล่าง
Gas is moving in. Safe zone located.
Location marked. Move up.
เพื่อนมันสามตัว
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
ไอฮอลำเดิมไม่ไหนเฮีย
ข้างล่างหลายตัวพี่
หอพังหอพัง
ดาวหนึ่ง ซ้ำ
ป่าระวังนะพี่สองตัว
ตรงปั๊มน้ำมันจุดเพื่อน
ไม่มีพี่ผมดูอยู่
มีสามตัวเห็นไหม
ข้างบนสองตัว
มันยิงกันเสร็จแล้วมั้ง
ที่มาร์ค
Target.
Friendly UAV
มาตีตัวขับรถอะพี่
มาเอาว่ะมาเอาว่ะ
เอา เดี๋ยวพี่เอาไอ้นักซิ่งนี่ก่อน ตาย
Bounty target is down. Well done.
ออกไปมันขี่ฮอ
Enemy UAV overhead.
ขอบวงขอบวง
Heading in.
ไปไหนไม่รู้
นี่ไงพี่
นี่ไง
Friendly UAV overhead.
มีอีกตัวนะ ไม่ได้มีตัวเดียว
บ้านนี้เคลียร์พี่
ไม่
โดนแล้วยิงฟรียิงไว้
Bounty target is down. Well done.
แค่คันนี้ก็ก่อนพี่
อะไรบน
ชุบได้หมดเลย
ตัว
เหลือสองตัวพี่
Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
โอ้มันบวกกันอยู่อะพี่
มันคิดว่ามันอยู่กันตัว
มันบวกกันอยู่มันบวกกันเองอยู่
เราเข้า5 วัน
ตัววิ่งอ้อมมาตัวหนึ่ง
Sighting in.
พี่เป็นตัวดับไปหลังพี่โบ
ไอ้เหี้ย
จบได้โบเอ้า ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ทานมีหน้ากาก เฮ้ยมีคนนึง
โอ้ โอ้สวย
ไอ้สัตว์เก้าวัน
เยอะแยะจริง
โอ้มาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย
ผมอ้อมขึ้นบน ผมเห็นอยู่ข้างหลังแวบๆอ่ะไม่รู้มีหรือเปล่า ซ้ายผมมั้งน่าจะซ้ายนะเดี๋ยวผมดูก่อน เฮ้ยเต็มเลยพี่ไม้ ข้างหน้าผมเต็มเลยพี่
Takes more than that to kill me.
Allied cluster strike inbound.
ไอ้ที่กล้องบั๊กอีกแล้วว่า ไอ้ที่แบบว่ายิงแล้วมันช็อตอะ แสงอะวูบวาบอะ ที่อะไรวะ
ตอนหนึ่ง
ปั๊มวิ่งแล้วพี่ปั๊มวิ่งแล้ว ปั๊มดาวหนึ่ง ปั๊มดาวสอง
เหยียดแม่ชี้ขวาขวา ที่ไม่
โชว์รูมเหรอพี่
ยิงเออใช่
บอกแล้วว่าอย่าเดินผ่านโชว์รูม
ได้เป้าเขียวมายิงอย่างมัน
ได้
ตัวลมกอดแตกตัวหนึ่ง
กัดกัด
อุ้ย ขวาซ้ายเข้าพี่ซ้ายเข้า
โอ้ยแม่เอ้ยโดนโชว์รูมยิงด้วยโอ้
มาตรงโน้นอะ
มันตัวท้ายของฝั่งเนี่ย
โดนโชว์รูมยิงไม่ใช่โดนตัวนี้ยิงไอ้เหี้ย
ตัวท้ายของฝั่งปั๊มอ่ะ
ดูเช็คด้วยตัวเดียวเลยนั่งอยู่ตัวเดียวเลย
ผมเช็คตรงแค่
พี่ไม้ผมขอเกาะขอกระสุนหน่อย
พี่ยิงตรง เดียว
ครับ
ที่พวกผมตายมีตัวนึงนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โชว์รูมไอโชว์รูมมามิติ้ง โชว์รูมโชว์รูม ยิงเต็ม ออก
Hold still, you're gonna be okay.
โชว์รูมออกแล้ว
อยู่ใต้ตึกเราแล้วพี่พี่จะโดดกระจก โดดอีกแล้ว
ซ้าย
1-1
เหี้ยจะปาสตันไม่มี
โอ้
<laughs>
ตบไปหามันก็
Gas is inbound.
สบายแล้วแชมป์แล้วไอ้โบยิงแล้วชนะแล้ว
พี่โบยิงชนะแล้วซ้ายนั่นนะพี่หลังขวาขวานั่นแหละ
เออมันจะตบ
เออเออสุดยอด
เฮียโบนัสไอ้สัส
โบนัสบู
โบนัสช้าไอ้เฮียโบนัสบู ถ้าดูกูยิงดิไอ้เฮีย
ไม่ต่างกันอาร์ต
โอ้พี่ผมได้คิว ผมหนึ่งคิวตอนที่พี่ชุบผมเลยนะ
<laughs>
ท้ายเกมอ่ะ